นี่เป็นเรืออะไรครับดูตารางเรือได้นะสอบถามได้ครับ
จะจะถามเรื่องอะไรจะได้ถ่ายถูก
ถ่ายด้วยกัน มีเอกสารอะไรออก มีเอกสารอะไรบ้างออกมาหมดเลย
เฟสที่สอง
ไม่ได้วัดแต่งานประจำปีวัด วัดทุกคนเลย แต่ตลาดกลาง
ระมัดระวังเรื่องนี้มีแล้ว ขอให้เดินทางปลอดภัยครับ ขอบคุณครับ
อะไรลายมืออะไรอย่างเงี้ยไม่สวยเลย
นั่งชิดๆกันหน่อยนะครับ
ใช้ได้ใช่ไหมครับผมใช่ครับมีคำถามตามคำถาม
ไฟสัญญาณ
นี่วิดีโอป่ะฮะ ดูให้ดีพี่อย่าแค่นะเรื่องความปลอดภัยเรื่องอะไร ยิ่งนักท่องเที่ยวไม่ค่อยมีด้วยยิ่งถ้าเกิดเราไม่เนี่ยนะพูดถึงนะครับ
ใกล้จะหมดอายุแล้วนะ
ใช่ไหม
ครับไปล่วงหน้าเดี๋ยวนี้มันให้
ไอ้หนุ่งหนิงมาปะเนี่ย
แน่หยุด
ระวังนะก่อนนะ
ร่วมอะค่ะเราดำเนินการในด้านใดบ้างอะคะ
ครับก็ในวันนี้นะครับก็จะมีการบูรณาการร่วมนะครับทั้งกรมเจ้าท่านะครับตำรวจโรงพักนะครับ เมืองพัทยาท่องเที่ยวตำรวจน้ำนะครับ ศูนย์แท็กนะครับ ร่วมกันตรวจก็คือตรวจเรื่องของความปลอดภัยนะครับนักท่องเที่ยวแล้วก็ดูทั้งเรือโดยสารเรือข้ามฟากเรือสปีดโบ๊ทต่างๆนะครับดูในเรื่องของความปลอดภัย ดูทั้งหมดตั้งแต่ใบในท้ายเรือนะครับเรือบรรทุกเกินไม่เกินนะครับเสื้อชูชีพถังดับเพลิงอะไรที่ควรมีต้องมีมีให้ครบมีไม่ครบก็ดำเนินการแก้ไขบางส่วนก็ เรียกเข้าไป ดำเนินการปรับในส่วนที่มันให้มันถูกต้องเพื่อที่ว่าให้มันเกิดความปลอดภัยนักท่องเที่ยวมากที่สุดครับ
วันนี้ผลตรวจเป็นไงบ้างคะ
ก็เป็นที่น่าพอใจครับก็ปฏิบัติตามนะครับระเบียบข้อปฏิบัติข้อบังคับทั้งหมดนะครับก็นักท่องเที่ยวก็เริ่มที่จะ ทยอยกันกลับค่อยๆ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 กลับเข้ามาแล้วนักท่องเที่ยวค่อยๆเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในส่วนของเจ้าที่นะครับทำได้ดีที่สุดก็คือหนึ่งในเรื่องของความปลอดภัยนะครับความความปลอดภัยแล้วก็ ดูในเรื่องของ การจัดระเบียบให้เรียบร้อยก็จะมีการตรวจร่วมอย่างเงี้ยนะครับทุกทุกอาทิตย์นะครับก็จะสุ่มสุ่มตรวจไปเรื่อยนะครับสุ่มตรวจเรือลำเรือลำโดยสารเรือลำนี้ลำนี้ก็จะทำการสุ่มสุ่มตรวจไปเรื่อยนะครับ ก็ต้องฝากไปถึงท่านผู้ประกอบการนะครับผู้กับทาง เรือโดยสารนะครับเรือสปีดโบ๊ทต่างๆนะครับขอให้เน้นย้ำในเรื่องของข้อปฏิบัติตามระเบียบให้ถูกต้องนะครับอย่าเห็นแก่ผลประโยชน์เล็กๆน้อยๆนะครับละเลยนะครับบางทีเราไม่เป็นเป็นเจ้าของกิจการเองเนี่ยไม่ได้ลงมาตรวจสอบ ลูกน้องด้วยตัวเองนะครับตรงนี้เนี่ยต้องเน้นย้ำให้ดีดูให้ดีนะครับเพราะว่าถ้าเกิดความผิดพลาดขึ้นมาเนี่ยมันจะเกิดความเสียหายนะครับขอบคุณครับ